เที่ยวที่จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ
เริ่มต้นตรงกระเบื้องก่อนที่ออกมามีสี่ช่อ
ธรรมังแคล้วคลาด
จุดพระแรกเป็นของทางวัดที่หนึ่งนะครับ
ดาบพันแคล้วคลาดศัตรูไฟพา วินาศสันติ
หนึ่งนะครับ
พระอาโล กุสังโฆ สิโรมาเชโลกาโลโกนาคะมโน
ลันตาอยู่ที่ไหนคะเนี่ยเรายังไม่รู้กันเลย
เชิญการดาวน์
หลวงพ่อสวดตอนค่ะลันตาพาไปแจกทองกันค่ะ ตาพามาวัดสุบงคลค่ะ มหาชน ลันตาจะพามาดูหลวงพ่อเสือเดินของจริงล่ะ เดี๋ยวลันตาพาไปเที่ยววัดต่อไปค่ะ ลันตาพาไปดูพระพิฆเนศทรงองค์ยืนค่ะ ไม่ใช่ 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 หนึ่งสองสาม องค์ยืนค่ะ อ่ะ เอื้อ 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 เอื้อ
ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาลืมไปตั้งนานแล้วล่ะ
แดงเหรอ
ไม่ใช่
แน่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  ตาลูกใหญ่เลยป่ะคะ
ใส่หมวกไม่ดีเหรอหมวกไม่มีมาเหรอ
ตาลูกใหญ่ปะ ไหนดูหน้าหน่อยดิ ทำไมเรา ไหนดูหน้า หน้าหน่อย ลันตาข้ามเรือมาเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ
ไหว้พระวัดที่เท่าไหร่แล้วคะ
ต้องทำตามครูผู้สอนเราถึงจะได้เห็นภาพต่างๆเหล่านี้
เหนื่อยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
แต่วันนี้เราสามารถที่จะเดินมาดูได้เลย
ไม่ค่ะ
เดินให้จิตเราทำนะ ทำมากทำน้อยไม่ใช่ประเด็นนะประเด็นสำคัญคืออานิสงส์ได้แน่นอนว่าการ
โม สัสโตระโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ไม่ใช่เป็นห้องแอร์เลย
ความดีและการส่ง
ลง ค่ะ ไม่ต้องแกนะ วันนี้ลันตาอยู่ที่วัดพุทธพลยาแพรค่ะ ฝากกดติดตามให้ช่องลันตาด้วยนะบ๊ายบาย